สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 4 พฤศจิกายนครับผมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางครับผมชุดสรุปหลัง เลขลาวพัฒนาออกเลยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อครับพี่น้องเนาะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผม 3 พฤศจิกายน ลาวพัฒนาก็ออก 22422 ครับผมครับ เบิ้ลหนาครับพี่น้องเนาะแล้วก็ เลขล่างเบิ้ล2442 มาอีกแล้วครับพี่น้องครับผม ทะเบียนรถ นำเชียร์ครับพี่น้องเนาะตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุถอยรถชนมาตั้งแต่วันเสาร์ครับพี่น้องครับไล่เลี่ยงมาวันจันทร์ก็ออก24วันพุธก็ออก54ครับผมแล้วก็ ล่าสุดก็ออก24อีกครับพี่น้องเนาะครับทุกคลิปเด้อครับผมที่ เก่ามาเชียร์ได้ลงไปกับส่วนมากก็จะบอกตลอดว่า ติดไว้จักหน่อยครับพี่น้องเนาะทะเบียนรถครับตัดเลน ก็ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภครับมีหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องที่เพิ่นให้แนวทางเขาบ่ว่าจะเป็นพอเสิร์ชเด้อครับผมพอเสิร์ชก็ถือว่า เลข เน้นเพิ่นก็เน้น2ครับพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นเน้น2ครับแล้วก็มีจับคู่42พร้อมแล้วก็มีอีกหลายสำนักอยู่ครับผมบ่ว่าจะเป็น พอแสวงหรือว่า พอกันนวลครับพี่น้องเนาะพอบางพี่ก็เลขเด่นเพิ่นกับบ่หลุดครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ชุดสรุปครับผม เพื่อตามตอนในงวดวันที่ 6 พฤศจิกายนครับพี่น้องเนาะครับผมหรือว่าวันจันทร์ครับมาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผมครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆเซียนครับผมขอกราบขอบพระคุณปูน้ำครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับเช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะชุดสรุปหลังเลขออกครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาที่ลาวพัฒนาพ่อเสิร์ชครับผมลาวพัฒนาพ่อเสิร์ช งวดนี้เพิ่นให้เด่น9รอง1กัน2ครับ แล้วก็มาที่ หลักหน่วยกับเขาครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยล่างครับผม หลักหน่วยล่างครับให้2หลักหน่วยบนกับเขาครับผม วิ่งลูด9กับ2นี่แหละครับผม9กับ2เน้น2ครับผม สุดยอดครับพี่น้องเนาะ3ตัว พอว่ามาแต่ว่า มาเข่า2ตัวได้ครับผมพอเสิร์ช ครับพี่น้องเขาตัวกลับครับ ก็เป็นเลขทะเบียนรถเพิ่นครับพี่น้องเนาะกับเหมือนเลขทะเบียนรถเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เลยครับ นี่ครับพี่น้อง พ่อเสิร์ชครับก็ติดไว้เด้อครับผม พ่อแสวงครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มัก2กับ4คือเก่าครับผม ครับเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ครับผม กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้อง2กับ4ครับ ตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าหลุดยากเลยครับพี่น้องเด่นตัวนี้ครับ เบิ่งประกอบหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเบิ่งพิจารณาเบิ่ง พ่อกระนวลครับผมครับ ตอนแรกพ่อก็อยากเกี่ยวเขาอยู่ครับผมพ่อ ก็เลยใส่เวลา ว่างครับผมหลังจากเกี่ยวเขาพ่อก็โทรมาหาด่วนเลยตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้ลงครับผมก็ขอบพระคุณพ่อครับผม ก็เข้าที่4ครับพี่น้องเนาะตัวเด่นเพิ่นครับถือว่า เด่นเดินดีคือกันเด้อครับผม พ่อบางพีครับพี่น้องครับพ่อบางพี เขา ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะเขาตัวเด่นแล้วก็ แต้มเดียวครับผม ตัวนี้ก็กลับมาเดินดีแล้วครับพี่น้องครับติดอยู่ครับ ติด2แต่ว่าเด่นเดินดีงวดนี้เพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะประกบก็เลยบ่มาครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเซียนกระทุ่มแบนก็ ตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมกอดข้อกันครับ ตอนแรกก็เห็นเล่งไว้มีเก่าครับพี่น้องเนาะนึกว่าจะมาทางเก่า2ครับผมครับเลขก็มา2อยู่แต่ว่าเห็นไป2 4ตัวเก่าครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับผม แล้วก็ปิดท้ายครับพี่น้อง อาจสิบ่ได้เอามาลงในคลิปแต่ว่ากับเว้าอยู่เกือบทุกคลิปเด้อครับผมว่า ทะเบียนรถนำเชียร์นี่ติดไว้นำจักหน้อยครับผม วันจันทร์ออก24ครับพี่น้องเนาะ วันพุธมาออก54ครับ ตอนแรกก็นึกว่าสิออกในนี่ครับพี่น้องเหลืออยู่ในนี่แหละครับ เมื่อคืนก็ จัดไป ตอนแรกจัดไป4หางนี่ครับพี่น้องเนาะ49 25 29 59ครับ ไปบอกให้น้ำเชียร์ฟังน้ำเชียร์ว่า เล่นหมดเลยครับเล่นหมดเลยออกแล้วก็ต้องเล่น <laughs> ครับก็เลยมาซื้อเลยถือครับผม ก็พ่อได้คาไข่อยู่ครับพี่น้องเนาะหลายแผงอยู่ครับ ถือว่าน้ำเชียร์ครับ รอบขอบอยู่ครับผมครับบอกให้ไปกลับไปซื้อตัวเก่าอีกครับตอนแรกก็มาเชียร์ก็ซื้อ2 4หางนี่ครับ คิดว่านี่ออกไปแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อ ครับก็ถือว่า ได้อยู่ครับพี่น้องเนาะ งวดหน้าครับมาเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้องก็ยังเหลืออีกอยู่4หางคือเก่า49 25 29 59ครับผม ตัวเก่าก็อย่าถิ่มครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็น ชุดสรุปหลังเลขออกเด้อครับผมก็ดีใจกับพี่น้อง FC อยู่ครับพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังก็ติดแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์พารวยก็ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผมครับจึงได้ก็มาตามกันต่อสู่กันต่อครับผมสำหรับเซียนที่เพิ่นให้หลุดไปก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะตัวเลขครับผมก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะตามติดตามต่อเช่นเคยครับ เขาก็เริ่มสิ ห้อมมาจักหน่อยแล้วครับพี่น้องก็ยังออกไปเขียวอยู่ครับผม บ่ทันในปันใดครับผมแต่ว่าลมนี่ก็ลมก็เกือบหมดแล้วครับ ไปไกลๆนี่ลมหมดแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับผม แนวทางชุดสรุปเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะในการตามต่อครับงวดวันที่6พฤศจิกายน66ครับกับแนวทางลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับเช้าวันที่4ครับ ก็ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมครับก็ติดไว้เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ค่อนข้างสิร้อนอยู่แล้วครับผมมื้อนี้เพราะว่า ขี้ฟ้าบ่มีจักก่อนเลยครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยกับถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับตามกันต่อสู่กันต่อครับผม วันที่6พฤศจิกายนครับผม วันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ครับถ้ามีเซียนเพิ่นให้ต่องวดมาเดี๋ยวนำเชียร์ก็จะมานำเสนอแบบต่องวดเช่นเคยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ